ใน1ทิโมธีบทที่ 3 เปาโลเรียกคริสตจักรท้องถิ่นว่าครอบครัวของพระเจ้า คือในมุมหนึ่งแล้วเนี่ยครอบครัวของพระเจ้าคือคริสเตียนทุกคนทั่วโลก แต่ขณะเดียวกันนะครับ เปาโลก็ให้เราเห็นภาพอีกภาพหนึ่งของครอบครัวของพระเจ้าที่เราอาจจะเรียกว่าครอบครัวท้องถิ่นของพระเจ้า มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่เราทุกคนตายแล้วในการบาปของเรา เราถูกตัดขาดจากพระเจ้าและครอบครัวสากลของพระองค์ แต่ว่าวันหนึ่งนะครับถ้าเราเป็นคริสเตียนนะครับมีวันหนึ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เราบังเกิดใหม่ และเราได้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เราได้รับการยกโทษบาปได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับชีวิตใหม่ แล้วเมื่อนั้นนะครับ เราได้มาเป็นหนึ่งในครอบครัวสากลของพระเจ้า เราได้มาเป็นลูกที่รักของพระเจ้าพระบิดา เมื่อนั้นนะครับเราก็เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณหรือว่าทารกฝ่ายวิญญาณ และน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเด็กฝ่ายวิญญาณทุกคน หรือทารกฝ่ายวิญญาณทุกคนเนี่ย คือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ถ้าพี่น้องลองคิดถึงครอบครัวโดยทั่วไปนะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปที่สวนเอเดนนะครับ เราเห็นว่าพระเจ้าก็ให้อาดัมและเอวามนุษย์สองคนแรกมาอยู่ด้วยกัน มีครอบครัวด้วยกัน มีลูกดกทวีจนเต็มแผ่นดิน คือพระเจ้ากำหนดให้ครอบครัวเป็นระบบที่จะช่วยให้มนุษย์เราเติบโตขึ้น คือเติบโตจากเด็กจนเป็นผู้ใหญ่นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ พระเจ้าออกแบบให้คริสตจักรท้องถิ่นเป็นกลุ่มคนหรือเป็นระบบที่จะช่วยให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณ ในครอบครัวนี้นะครับ พระเจ้าพระบิดาเป็นพระบิดาของเรา พระเยซูคริสต์เป็นพี่ชายของเรา และผู้เชื่อเราทุกคนในคริสตจักรก็เป็นพี่น้องกัน แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในผู้เชื่อเราทุกๆคนทำงานในพวกเราทุกๆคน แล้วถามว่าความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณมีหน้าตายังไง จริงๆแล้วนะครับ เปาโลก็ให้คำตอบกับเราในโรมบทที่ 8 ข้อ 29 นะครับ คือเขาเขียนไว้ว่าเพราะว่าทุกคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้แล้ว พระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนให้เป็นตามฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์ เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้องจำนวนมาก แผนการของพระเจ้าสำหรับพี่น้องคริสเตียนเราทุกคนคือการเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ ความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณคือการเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ การมีลักษณะเหมือนพระเยซู การสะท้อนลักษณะของพระเยซูคริสต์อย่างเช่น การรักคนอื่นเหมือนพระเยซูรักเรา การเชื่อฟังพระบิดาเหมือนพระเยซูเชื่อฟัง การมีความอดทนเหมือนพระเยซูมี การมีความยินดีเหมือนพระเยซูมี การสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเหมือนพระเยซูทำ การเชื่อวางใจในพระเจ้าพระบิดาเหมือนพระเยซูนี่แหละ คือน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับพี่น้องคริสเตียนเราทุกคน เราเหมือนพระเยซูคริสต์มากเท่าไหร่พระเจ้าพระบิดาได้รับเกียรติมากเท่านั้น แล้วถามว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับคริสตจักรท้องถิ่นยังไง มันเกี่ยวข้องกับครอบครัวของพระเจ้ายังไง พระเจ้านะครับออกแบบให้คริสตจักรท้องถิ่นเป็นกลุ่มคนที่ช่วยให้เราเติบโตเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น พระเจ้าออกแบบให้ชุมชนฝ่ายวิญญาณเหล่านี้ให้ครอบครัวท้องถิ่นของพระเจ้าเหล่านี้เนี่ย เป็นกลุ่มคนที่จะช่วยเรา ในการถูกพัฒนาถูกเสริมสร้างให้เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับเราทุกคนมีความรับผิดชอบในการช่วยให้พี่น้องรอบข้างเราได้รับการเสริมสร้างให้เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้น เราควรที่จะมีมุมมองว่าเราจะเสริมสร้างพี่น้องคนนั้นได้ยังไงบ้าง เราจะช่วยให้พี่น้องคนนี้เติบโตขึ้นได้ยังไงบ้างคริสตจักรท้องถิ่นที่มีสุขภาพฝ่ายจิตวิญญาณที่ดีหรือว่าที่เข้มแข็งเนี่ย จะประกอบด้วยพี่น้องในพระคริสต์ ที่หาโอกาสจะเสริมสร้างความเชื่อกันและกัน หาโอกาสที่จะช่วยให้กันและกันเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้น และสิ่งที่สวยงามนะครับ คือเราไม่ต้องทำสิ่งนี้คนเดียว การสร้างสาวกหรือการช่วยให้พี่น้องเติบโตในพระคริสต์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำร่วมกัน เราทุกคนมีบทบาท เราทุกคนมีส่วนร่วม เราทุกคนมีของประทานที่เราสามารถใช้ในการช่วยให้ครอบครัวนี้เติบโตขึ้น แต่ละคนเป็นอวัยวะที่ไม่เหมือนกัน บางคนเป็นแขน บางคนเป็นมือ บางคนเป็นนิ้ว นี่เป็นสิ่งที่ดีครับ พระเจ้าให้เราแต่ละคนเป็นอวัยวะที่แตกต่างกัน พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ประทานของประทานฝ่ายวิญญาณให้กับเราแต่ละคนแตกต่างกัน เราไม่ต้องอิจฉาพี่น้องคนอื่นที่มีของประทานที่แตกต่างจากเรา เขาอาจจะมีของประทานในด้านการสอน เราอาจจะมีของประทานด้านความเมตตา เขาอาจจะมีของประทานด้านการพยากรณ์ เราอาจจะมีของประทานด้านการปฏิบัติรับใช้ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ คือเราทุกคนต่างใช้ของประทานของเราเพื่อเสริมสร้างซึ่งกันและกัน ประเด็นก็คือว่าเราอยากจะให้คริสตจักรเติบโตขึ้น เราอยากช่วยให้พี่น้องคริสเตียนเติบโตจนเป็นผู้ใหญ่ในพระเยซูคริสต์แล้วแน่นอนนะครับว่าคริสตจักรท้องถิ่นส่วนใหญ่จะจัดการประชุมวันอาทิตย์ แต่การเสริมสร้างซึ่งกันและกันการสร้างสาวกการมีส่วนร่วมในการช่วยให้กันและกันเติบโตขึ้นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันอาทิตย์วันเดียว ระหว่างสัปดาห์นะครับเราจะสามารถใช้เวลากับพี่น้องได้ใช้ของประทานฝ่ายจิตวิญญาณของเราในการเสริมสร้างพี่น้องได้นะครับอยากจะถามพี่น้องเรานะครับว่าณตอนนี้เนี่ยเรากำลังมีส่วนร่วมในคริสตจักรท้องถิ่นของเราอยู่หรือเปล่า1เปโตรบทที่4นะครับบอกว่าตามที่แต่ละคนได้รับของประทานก็ให้ใช้ของประทานนั้นดังเช่นผู้รับมอบฉันทะที่ดีเกี่ยวกับพระคุณนานาประการของพระเจ้าพี่น้องคริสเตียนเราทุกคนมีของประทานฝ่ายวิญญาณที่เราสามารถใช้ในการปฏิบัติรับใช้คนอื่นณตอนนี้นะครับอาจจะมีพี่น้องคริสเตียนบางคนในคริสตจักรของเราที่รู้สึกหมดกำลังใจ เขาต้องการความช่วยเหลือต้องการพี่น้องคนอื่นที่จะมาเสริมสร้างความเชื่อของเขา อยากจะแนะนำให้เราลองหาโอกาสที่จะใช้ของประทานของเราใช้สิ่งที่เรามีทั้งของประทานฝ่ายวิญญาณพรสวรรค์เวลาอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีให้เราใช้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องเพื่อเสริมสร้างพี่น้องขึ้นในพระเยซูคริสต์สุดท้ายอยากจะฝากคำถามข้อหนึ่งไว้กับพี่น้องที่จะลองเอาไปพิจารณาดูนะครับคำถามนี้ก็คือว่า มีวิธีไหนบ้างที่คุณสามารถช่วยหนุนใจและเสริมสร้างผู้เชื่อคนอื่นในคริสตจักรของคุณอาทิตย์นี้พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อคริสตจักรของพระองค์จะได้บริสุทธิ์และไร้ตำหนิในสายตาของพระเจ้า เรานะครับมีส่วนร่วมในการช่วยให้คริสตจักรของพระองค์บริสุทธิ์ขึ้น เรามีส่วนร่วมในการเสริมสร้างให้คริสตจักรบริสุทธิ์และเหมือนพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น ถามว่าณตอนนี้นะครับเรากำลังใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณของเราเพื่อเสริมสร้างคริสตจักรอยู่หรือเปล่า เรากำลังใช้เวลาที่เรามีของประทานที่เรามีสิ่งที่เรามีเงินที่เรามีเพื่อช่วยคนอื่นอยู่หรือเปล่า ขอให้เราทุกคนนะครับ กระตือรือร้นในการมีส่วนร่วมกับคริสตจักรท้องถิ่นผูกพันตัวกับคริสตจักรท้องถิ่นกันนะครับพี่น้องเราอย่าลอยไปลอยมานะครับอย่าให้เราเป็นเหมือนเด็กกำพร้าที่ทำตัวเหมือนว่าไม่มีครอบครัวเราอย่าทำตัวเหมือนแขกที่จะไปบ้านคนเฉพาะในช่วงเวลาที่เราต้องการหาผลประโยชน์จากพวกเขา ให้เราทำดีกว่านั้นนะครับให้เราเป็นสมาชิกคริสตจักรให้เราผูกพันตัวกับคริสตจักรท้องถิ่นสักที่หนึ่งนะครับการทำอย่างนี้จะได้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตส่วนตัวของเราและต่อพี่น้องคริสเตียนคนอื่นในคริสตจักรท้องถิ่นนะครับ